สวัสดีค่ะ จากสวนเกษตรหมูพอเพียงค่ะ พี่น้อง มีต้นลิ้นจี่นอพอหนึ่งปลูกบ้านเฮาได้ผลอีหลีเด้อค่ะ พันธุ์นี้ค่ะบ้านเฮาปลูกได้ผลก็คือ ลิ้นจี่นอพอหนึ่งค่ะ ปลูกออกดอกปีใหม่เด้อค่ะ เด้อหนาวนี้หนาวนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ พี่น้อง อันนี้ต้นละ3,500พี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เด้อปลูกแล้วใหญ่เลยค่ะ พี่น้องบ่มีตายจ้ะ ซ้ำติดแล้วพร้อมปลูกแล้วจะให้ลูกค้าไปปลูกค่ะ พี่น้องเบิ่งเบ้านี่จะต้นบักใหญ่เลยค่ะ พี่น้อง ค่ะตรงนี้ค่ะ ต้นบักใหญ่เลยค่ะ พี่น้องสนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เด้อต้นงามงามพี่น้องต้นนี้จ้ะต้นละ3,500จ้ะ ต้นละพันจ้ะพี่น้อง 1,500สนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นลิ้นจี่นอพ่อหนึ่งได้ผลอีหลีค่ะ พี่น้องการันตีจากสวนเกษตรหมู่พอเพียงจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ซ้ำไว้ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ พร้อมปลูกแล้วจ้ะ นี่ต้นละ3,500พี่น้องป๊าดพี่น้องต้นนี้ต้นงามงามจ้ะสนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เด้อ พร้อมปลูกแล้วจ้ะรอดตายแล้วจ้ะสนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง จากสวนเกษตรหมู่พอเพียง ลูกสาวก็มานั่นนี่จี้กันละจ้า สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เด้อป้าพี่น้องกล้วยหวีบักใหญ่เขี้ยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย จ้ากล้วยหอมทองจ้าพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เด้อต้นลิ้นจี่นอพ่อหนึ่งพร้อมปลูกแล้วค่ะ พร้อมออกดอกปีใหม่นี่ค่ะหวัดดีค่ะ